ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รูดิเกอร์เกือบแจกทอง ตัดเกรดนักเตะเชลซีเกมบุกเชือดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหวุดหวิดเมื่อคืนที่ผ่านมา คู่แข่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่ง เชลซีสอง คะแนนนักเตะเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ หกจุดห้า คะแนน มีจังหวะได้ออกแรงเซฟค่อนข้างน้อย แถมยังมีส่วนกับประตูที่เสียจากความไม่เข้าใจกันกับรูดิเกอร์ อย่างไรก็ตามมีลูกเซฟลูกยิงของบิลลี่ชาร์ปช่วยทีมไว้ได้ในช่วงทดเจ็บ เซซ่าอัสปริเกตา เจ็ด คะแนน แม้จะดูมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างในช่วงต้นเกม แต่หลังจากนั้นก็สามารถเล่นเกมรับทางกราบขวาได้อย่างยอดเยี่ยม อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เจ็ด คะแนน รับไปเต็มๆจากจังหวะเข้าทำประตูตัวเอง ที่จ่ายคืนหลังแบบไม่เข้าใจกับเมนดี้ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวมีจังหวะบล็อกลูกยิงสวยๆช่วยทีมไว้ได้หลายครั้งตลอดทั้งเกม อันเดรส คริสเตนเซน เจ็ดจุดห้า คะแนน ลงมาทำหน้าที่แทนเตียโกซินวาที่บาดเจ็บจากเกมก่อน ซึ่งถือว่าทำได้อย่างไร้ที่ติ ไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นเลย แถมจังหวะเข้าสกัดยังทำได้ค่อนข้างดีเลย ตลอดทั้งเกม เบนชิเวล หกจุดห้า คะแนน มีโอกาสเติมเกมขึ้นสูงบ่อยครั้ง แต่บทบาทกับเกมถือว่ายังค่อนข้างน้อยในเกมวันนี้ ริสเจมส์ เจ็ด คะแนน เติมเกมขึ้นสูงแทบจะตลอดทั้งเกม มีจังหวะได้ลุ้นจากลูกเปิดหลายครั้ง แต่ดูจะยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นัก จอร์จินโญ่ เจ็ดจุดห้า คะแนน ยังคงเป็นส่วนสำคัญในแดนกลางของเชลซีในวันนี้ ที่คอยคุมจังหวะและต่อบอลจากหลังไปหน้า แถมวันนี้ยังยิงได้อย่างต่อเนื่องจากลูกจุดโทษในช่วงครึ่งเวลาหลัง มัตเตโอ โควาซิช เจ็ด คะแนน ยังคงเล่นได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งตัวปั้นเกมแดนกลาง มีโอกาสได้ลากบอลขึ้นหน้าบ่อยครั้ง แต่ดูจังหวะสุดท้ายในวันนี้ยังทำได้ไม่ดีพอ ที่จะสร้างโอกาสให้กับทีมได้ เมสันเมาส์ เจ็ดจุดห้า คะแนน ทำเกมได้ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงครึ่งเวลาแรก และยังเป็นผู้ยิงขึ้นนำให้กับทีมได้ในช่วงท้ายของ สี่สิบห้า นาทีแรก และจากนั้นก็ดูบทบาทจะค่อยๆลดลงไปในช่วงครึ่งหลัง ติโม แวร์เนอร์ เจ็ดจุดห้า คะแนน แม้วันนี้จะเป็นอีกนัดที่เจ้าตัวไม่มีชื่อเป็นผู้เบิกสกอร์ แต่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนกับเกมรุกค่อนข้างมากในเกมวันนี้ แถมยังจ่ายหนึ่งพร้อมเรียกจุดโทษอีกหนึ่ง ช่วยทีมคว้า สาม คะแนนออกมาได้ในค่ำคืนนี้ โอลิเวีย ชิรู หกจุดห้า คะแนน มีโอกาสลงต่ำมาต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมหลายครั้ง แต่ยังแทบไม่ได้สัมผัสบอลในพื้นที่อันตรายเลยในเกมนี้ ตัวสำรอง คาลัม ฮัสซันโอดอยลงสนามในนาทีที่ หกสิบสอง แทนที่ชิรู หก คะแนน ลงมายืนเป็นหัวหอก แต่ก็แทบไม่มีโอกาสได้เล่นกับบอลหรือไปกับบอลมากนักตลอดช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย มาโกส อลอนโซลงสนามนาทีที่ หกสิบสอง แทนที่ชิเวล หกจุดห้า คะแนน มีบทบาทกับเกมรุกทางกราบซ้ายอยู่บ้าง แต่ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนัก เอ็นโกโล กองเต้ ลงสนามนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แทนที่แวร์เนอร์ หกจุดห้า คะแนน ลงมาช่วยไล่บอลแดนกลางในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย ทูเคิลบอกนัดนี้หืดจับแต่คว้าชัยคู่ควร ชมแวร์เนอร์สร้างความแตกต่าง พร้อมอัปเดตสถานการณ์ของพูลิซิชกับธิอาโก้ ซิลวา โธมัส ทูเคิ่ลได้สัมผัสประสบการณ์การคุมทีมในพรีเมียร์ลีกนัดแรกนอกเมืองลอนดอน โดยเตะกันท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดกับคู่แข่งที่สู้ยิบตา ซึ่งเขาได้กล่าวชื่นชมแนวทางที่ลูกทีมยืนหยัดรับมือกับความท้าทายในสนามบรามอลเลน เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดอาจจะรั้งอันดับสุดท้ายของตาราง แต่พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นคู่แข่งที่สามารถสร้างปัญหาเหมือนกับทุกทีมในลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งค่ำคืนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกัน ดาบคู่มีโอกาสออกนำตั้งแต่ สามสิบห้า วินาทีแรก จากนั้นพวกเขาโดนริบจุดโทษจาก วี เอ อาร์ ก่อนที่เมสันเมาท์จะยิงประตูให้พวกเราออกนำก่อนหมดครึ่งแรก เจ้าบ้านได้ประตูตีเสมอจากการทำเข้าประตูตัวเองของโทนี่รูดิเกอร์ แต่แล้วติโมแวร์เนอร์ซึ่งเป็นคนจ่ายให้เมาท์ยิงประตูแรกมาเรียกจุดโทษเหมือนในเกมที่เขาทำได้กับท็อตแนม จอร์จินโญ่รับหน้าที่เพชฌฆาตสังหาร กลายเป็นประตูชัยช่วยให้พวกเราชนะเป็นนัดที่สามติดต่อกัน คุณเดินทางมาที่เชฟฟิลด์ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งที่นี่ก็เฝ้ารอคุณอยู่แล้ว ทูเคิลพูดถึงสภาวะที่ซับซ้อนจากอากาศและเจ้าบ้าน ความรู้สึกมันเหมือนกับเกมบอลถ้วยเมื่อคุณบุกมาเล่นกับทีมที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานและความกล้าหาญ คุณต้องเจอกับทีมที่เล่นบอลแบบไดเรกและเน้นการใช้ร่างกาย คุณต้องยอมรับเลยว่าไม่ใช่ทุกโมเมนต์ในเกมที่จะเป็นงานง่าย และเราก็ยอมรับเรื่องดังกล่าวซึ่งก็ดีแล้ว มีโมเมนต์ที่ยากลำบากซึ่งพวกเราต้องก้าวผ่าน พวกเราโชคดีกับจังหวะจุดโทษทำให้ไม่ต้องตามหลังไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ แต่โดยรวมแล้วก็ถือเป็นชัยชนะที่คู่ควร ผมพอใจกับเรื่องนี้ เพราะจากจุดนี้เราสามารถสร้างความมั่นใจได้ แวร์เนอร์มีส่วนร่วมสำคัญกับทีมในสองจังหวะที่ได้ประตู เป็นการวิ่งที่ยอดเยี่ยมมากในการแอสซิสต์ประตูแรก ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีในการเอาบอลหนีผู้รักษาประตูสำหรับประตูที่สอง ลูกนั้นเป็นลูกฟาวล์และเขาทำให้เราได้จุดโทษตัดสินเกมอีกครั้ง ผมรู้สึกได้ว่าเหตุการณ์ในเกมกับท็อตแนมช่วยทำให้เขามั่นใจ ผมสัมผัสได้ว่าเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในทุกวัน วันนี้ผมสัมผัสสิ่งดังกล่าวจากเขาได้ในสนาม เขาอยู่ในเกมทั้งในแง่ของจิตใจและร่างกาย และเขาก็ช่วยชี้ขาดในเกมนี้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากเขารักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป เดี๋ยวประตูจะมีเข้ามาแน่นอน ผมมั่นใจเลย ทูเคิลถูกถามว่าเทคนิคของการยิงจุดโทษแบบไหนของจอร์จินโญ่ที่เขาชื่นชอบ ผมชอบทั้งสองแบบละครับ เพราะมันตุงตะข่ายทั้งหมด ผมจะไม่วันตัดสินนักเตะด้วยวิธีการยิงจุดโทษ หรือให้คำแนะนำกับพวกเขา ผมเคยลงเล่นฟุตบอลในระดับล่าง และคุณก็สัมผัสได้ถึงความกดดัน เวลาที่ต้องยิงจุดโทษ จอร์จี้จะยิงจุดโทษแบบไหนก็ได้ตามที่เขารู้สึกมั่นใจ ผมมีความสุขที่เขายิงได้ทั้งสองประตู พูลิซิชไม่มีชื่อติดทีมขณะที่เตียโก้ซินวายังคงบาดเจ็บ คริสเตียนมีปัญหาครอบครัวให้ต้องจัดการ และเรื่องครอบครัวต้องมาก่อนเรื่องอื่นเสมอ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจให้เขาได้พัก เทียโก้นี่เรากำลังสู้กันไปทุกวัน เขาจะพลาดลงเล่น เอฟ เอ คัพแน่นอน คงต้องใช้เวลาสักพัก แต่เราตั้งเป้าหมายให้เขากลับมาในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน อันนี้อาจจะเป็นไปได้ แต่ก็ยากอยู่ครับ พวกเรากำลังทำทุกอย่าง และผมรู้ว่าเทียโก้ก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาพร้อมโดยเร็วที่สุด กับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ คุณไม่สามารถเสี่ยงได้เลย ถ้ามันหายก็คือหาย คุณไม่สามารถฝืนเล่นด้วยความเจ็บปวด เหมือนอาการบาดเจ็บชนิดอื่นได้ ติโม แวร์เนอร์กองหน้าของเชลซีโอเคผลงานของตัวเองในภาพรวม แม้ว่าจะผิดหวังที่ทำประตูไม่ได้อีกครั้งก็ตาม ในเกมที่ทีมบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกองหน้าทีมชาติเยอรมันยิงประตูในเกมลีกให้ทีมไม่ได้มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แต่ในเกมล่าสุดถือว่าผลงานโอเค โดยการแอสซิสต์และเรียกจุดโทษให้กับทีม ซึ่งเจ้าตัวเองก็พอใจกับผลงาน แม้ว่าจะผิดหวังอยู่บ้างที่ไม่มีประตูมาฝากแฟนบอล ในภาพรวมนั้นมันคือชัยชนะที่ดีสำหรับเรากับการเจอทีมที่เล่นเกมรับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและภูมิใจที่เราเดินหน้าเก็บชัยชนะได้ แวร์เนอร์กล่าวสำหรับตัวผมเองอีกครั้งที่ทำประตูไม่ได้ แต่มันดีที่ได้เห็นตัวเองช่วยทีมได้ในส่วนอื่น ผมมีความสุขที่เราชนะกับการแอสซิสต์สองประตู แต่ในฐานะกองหน้าคุณต้องการทำประตู มันเป็นเวลานานแล้วและผมก็ไม่เคยพลาดเป้านานขนาดนี้มาก่อนในเส้นทางอาชีพ ประตูจะมาแน่ มิเชล บัลลัคตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมันมั่นใจว่าติโม แวร์เนอร์แข้งรุ่นน้องจะกลับมาพังตะข่ายให้กับเชลซีได้ในเร็วๆนี้ แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายมาค้าแข้งกับสิงห์บลูในฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แม้ว่าจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แต่ผลงานยังไม่น่าประทับใจนัก โดยเฉพาะจำนวนประตูที่น้อยนิดต่างจากที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้อย่างมาก แต่ทางบัลลัคมั่นใจว่าแวร์เนอร์จะกลับมาพังตะข่ายได้ในเร็วๆนี้ ติโมออกสตาร์ทได้ดีแน่นอน ถ้าคุณทำประตูไม่ได้ในฐานะกองหน้า มันก็ยากสำหรับความมั่นใจ บัลลัคกล่าวกับออมนิสปอร์ต ผมเชื่อว่าในภาพรวมแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขา เนื่องจากเขาเคยชินกับการเล่นที่แตกต่างกันที่ไลป์ซิก เขามีพื้นที่ข้างหน้าให้เล่นมากมาย เชลซีเป็นทีมประเภทที่ครองบอลมากกว่า ต้องการครองเกมเหนือคู่แข่ง บางทีอาจจะมากขึ้นกับการทำงานของทูเคิล เขาอาจจะต้องทำงานตามสไตล์การเล่นของผู้เป็นโค้ชอีกหน่อย เพื่อให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ดี ในฐานะกองหน้ามันขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมว่าจะหาคุณเจอหรือเปล่า ซึ่งถ้าสามารถพังตาข่ายได้ จากนั้นเขาจะค้นหาฟอร์มการเล่นแบบเดิมได้ เขาเคยมีช่วงเวลาที่ดีในทีมชาติ ใช้ร่างกายและพละกำลังในการตะลุยจากทางริมเส้น ดังนั้นเมื่อกลับมาพังประตูได้ สิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นอีกครั้ง ลิเวอร์พูลแพ้รวด ย้อนดูสามนัดถัดไปของเชลซี ปี สองพันสี่ถึงสองพันแปด หลังเสียสถิติไร้พ่ายเกมลีกในบ้านนานที่สุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเสียสถิติไม่แพ้ใครในบ้านอย่างยาวนานถึง หกสิบแปด เกม ลงด้วยน้ำมือของเบิร์นลีย์จากประตูโทนของแอชลีย์บาร์นในช่วงท้ายเกม ก่อนที่พวกเขาจะแพ้ติดต่อกันในบ้านมาอีก สอง เกม รวมถึงนัดเมื่อคืนนี้กับแมนซิตี้ที่จบลงด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสี่ ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเจอร์เกนคล็อปก็ยังเริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่ได้สักทีสำหรับการกลับไปทำลายสถิติ แปดสิบหก นัดของเชลซีที่ทำเอาไว้ได้ในปี สองพันสี่ ถึง สองพันแปด พูดถึงผู้ครองสถิติไร้พ่ายเกมลีกในบ้านเจ้าเก่าอย่างเชลซีกันบ้างสำหรับเกมสุดท้ายก่อนที่เสียสถิติก็คือการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ สองต่อศูนย์ ทีนี้เรามาย้อนดูผลงานใน สาม เกมถัดมาของพวกเขากันว่า เมื่อเทียบกับผู้ครองสถิติอันดับสองที่แพ้ถึง สาม เกมรวดแล้ว ใครจะดีหรือแย่กว่ากัน หนึ่ง เชลซี ศูนย์ ลิเวอร์พูล หนึ่ง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันแปด ผู้หยุดสถิติของสิงห์บลูไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็น The Red Machine ที่สามารถบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับพวกเขาได้ถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยประตูยิงไกลของชาบี้อลอนโซตั้งแต่นาทีที่ สิบ สอง เชลซี ห้า ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ หนึ่ง พฤศจิกายน สอง พันแปด หลังเสียสถิติไปเชลซีของฟิลิปเป้สโคราลีสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วด้วยการบุกไปเอาชนะฮัลซิตี้ ศูนย์ต่อสาม และตามมาด้วยการเปิดบ้านทุบซันเดอร์แลนด์เละเทะ ห้าต่อศูนย์ จากการแฮตทริกของนิโคลัส อาเนลกา รวมไปถึงประตูจากอเล็กซ์และแลมพาร์ดอีกคนละเม็ด สาม เชลซี ศูนย์ นิวคาสเซิล ศูนย์ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันแปด เป็นเกมที่โชคไม่เข้าข้างเชลซีเอาเสียเลย เพราะแม้จะได้โอกาสสับไก่อยู่อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกม แต่เชกิฟเว่นนายประตูของนิวคาสเซิลก็ฟอร์มดีผิดคาด เซฟกระจุยกระจายตั้งแต่ต้นเกม พร้อมรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมไปครอง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ